สวัสดีครับ อ่ะสวัสดีพี่เหมยหมิงครับ มาแล้วพี่น้อยก็มาแล้วนะครับอ่ะพี่พี่ อ่ะ สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับช่วงบ่ายเนาะ นะครับ ครับสวัสดีทุกคนทุกท่าน ขณะนี้ขณะนี้ สิบสามนาฬิกา สี่สิบแปดนาทีนะครับ สิบสามนาฬิกาสี่สิบแปดนาที หลวงตาบุญชื่นนะครับท่านได้ อีกสิบกิโลนะครับจะถึงโคกศรีสุพรรณนะครับ จากจุดนี้ไปสิบกิโล <coughs> สิบกิโลจะถึงโคกศรีสุพรรณ บรรยากาศวันนี้ร้อนมากนะครับ สวัสดีพี่เด็กแก๊งนะครับตามกันต่อเด้อพี่น้องญาติธรรมทุกท่าน นะครับโทรศัพท์ผมมันไปไม่ไหวนะครับก็เลย ทิ้งช่วงให้มันเย็นนะครับนี่ก็ยังไม่เย็นเท่าไหร่นะครับแต่เขาจะเปิดเลยนะครับ สิบกิโลจะถึงโคกศรีสุพรรณแล้วก็ อีกสองกิโล จากจุดนี้ไปข้างหน้านี่อีกสองกิโล หลวงตาท่านจะพักนะครับ จะพักก่อนนะครับพี่น้อง จะพักแล้วก็จะ พักแล้วก็เดินต่อ ไม่ได้พักจำวัดนะครับ พักเท้าเฉยๆนะครับ สวัสดีพี่น้องญาติธรรมทุกท่านนะครับ ครับถนนหมายเลขสองสองสามนะครับ สองสองสามอำเภอนาแก เส้นนี้ไปนาแกได้มุกดาหารได้นะครับ แล้วก็ อำเภอธาตุพนมนะครับ เส้นนี้นะครับ อำเภอนาแกมุกดาหาร อำเภอธาตุพนมนะครับ ไปเส้นนี้นะครับ ถนนหมายเลขนะครับสองสองสามนะครับ นะครับเมื่อกี้ก็เจนีถวายน้ำหลวงตานะครับเมื่อกี้นี่ สาธุสาธุครับ พี่ศรีไพรบอกว่ากดคนที่หนึ่งเลยนะครับ
น้องขยับขึ้นมาครับ
ขอบคุณครับ สาธุสาธุครับ
ผ้าไม่ปูนะครับผ้าไม่ปูครับผ้าไม่ปูผ้าไม่ปูครับผ้าไม่ปูจับน้ำยกขึ้นมาครับ ยกขึ้นเลยยกขึ้นเลยจับน้ำยกขึ้นมาครับสาธุครับเอาผ้าออกจากหัวครับเอาผ้าออกจากหัวเอาผ้าออกจากหัวก่อนเร็วเร็วเร็วทุกของตัวเลยครับ
สาธุสาธุครับ
ยกขึ้นมาพ่อยกขึ้นมา
โคกศรีสุพรรณนะครับ
จับยกขึ้นมาเลยครับเอาจับยกขึ้นมาดิเออจับยกเลยนี่เลย
<laughs> สาธุสาธุ ครับอ่า <laughs>
ปิดแมสนะครับพี่ปิดแมสด้วยปิดปากด้วยปิดปากด้วย
ศรีสุพรรณ
ไม่ไม่ไม่ต้องก้มครับลุกเงยหน้าครับไม่ต้องก้มครับไม่ต้องก้มครับสาธุครับ
สาธุครับ
บอกน้องเขาลงออกเลยเร็วลงออกเลยเร็วลงออกเลยเร็ว เอาลงออกก่อนนะครับ จับยกครับจับยกครับจับยกครับจับยกขึ้นมาครับ จับยกขึ้นมาครับจับยกขึ้นมา
สาธุสาธุครับ จับน้ำด้วยนะครับนะ
ยาครับยายาอภัยภูเบศร
นะครับแดดจะร้อนจะร้อนจะหนาวพี่น้องก็มานั่งรอ เยอะเหมือนเดิมนะครับ สาธุสาธุครับมื้อนี้เห็นตัวจริงแล้วครับเนาะมื้อนี้เนาะ <laughs>
ศูนย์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 
สวัสดีครับผม
จับน้ำยกขึ้นมาครับยกขึ้นมาคุณแม่จับน้ำครับ
เบิ่งตลอดได้ป่ะครับขอบคุณครับ
ครับ
บ้านย่าอยู่นี่บ่โอ้ อ่ะสาธุสาธุครับ คุณยายบอกว่าอยู่ข้างในนี่นะครับ บ้านนนหอม คุณยายอยู่บ้านนนหอมนะครับ
ปิดแมสด้วยครับพี่ปิดแมสด้วย
อ่ะสาธุสาธุครับ บ้านโนนหอมนี่นะครับบ้านโนนหอม ถ้าเราเลี้ยวขวาจะไปบ้านโนนหอม อ่ะหลวงตาท่านฉันน้ำ
หลวงตาฉันน้ำครับเอาหลวงตาหยุดฉันน้ำครับรถตู้มาครับรถตู้มาเร็ว รถตู้มาเร็ว ไปถ่ายรูปครับถ่ายรูปครับถ่ายรูปครับ
หลวงตาท่านฉันน้ำนะครับ หาที่หลบแดดก่อน ตัดออกไปละ ยังนะครับสวัสดีป้าอิ๋วฝรั่งเศสครับ ยังไม่ถึงที่พักหลวงตาครับเห็นพี่น้องถามมานะยังไม่ถึงครับ ทางเพจเป็นไลฟ์ร้อยแปดสิบครับ ทาง YouTube สองร้อยครับตอนนี้ ที่พี่น้องเข้ามาในขณะนี้นะครับ พี่น้องก็จะเข้ามาเยอะอยู่นะครับแต่ว่ามันร้อนเนาะ มันก็เลยทำให้การถ่ายทอด นะครับได้ปิดลงเป็นช่วงๆอ่ะ นี่
รับเป็นท่านด้วยคนละแก้วละแก้วเด้อ
สาธุครับอันนี้อีหยังครับคุณแม่
อันนี้เป็นโกโก้กับชาเขียว
โกโก้บอก โอเคครับขอบคุณครับสาธุอนุโมทนาบุญนะครับเด้อ
ยายจับของค่ะ
อ่ะ จับจับก่อนนะครับจับถวายก่อนสาธุครับ คุณแม่ท่านมีแตงไทย แตงโมนะครับ มาถวายหลวงตาครับสาธุอนุโมทนาบุญครับผม อ่า ก็ได้โกโก้มาหนึ่งแก้วครับ ได้โกโก้หนึ่งแก้วพี่น้อง หลวงตาบอกว่ารับให้ท่านด้วยนะครับก็รับ สาธุสาธุครับ สาธุครับผม
เงยหน้าขึ้นมาครับเงยหน้าขึ้นมาเงยหน้าขึ้นมาครับเงยหน้าขึ้นมาเลย เอานมต้มครับเอานมให้เด็กครับเอานมมาให้เด็กหน่อยครับ
พี่เอาพวงมาลัยไว้เด้อเอาพวงมาลัยไว้ครับ อ่านมนี่จะให้เด็กหน่อย
ดูดิดูดิดูดิ
อ่าตัวเล็กนมครับ
โอ้ไม่ตาลงตาเด้อ
<laughs>
จับจับครับจับครับจับที่จับไว้เฉยครับจับพอแล้วครับสาธุครับ ครับพี่ เป็นเป็นน้ำครับน้ำครับ น้ำหวานครับน้ำหวานนะ พวกน้ำหวานครับเย็นเย็นครับ เออแกะแกะแจกแจงนะฮะแกะแกะแจงนะครับ
หลวงตาให้แจกกันเลยนะครับผม สิ่งของที่พี่น้องให้มานะครับ หลวงตารับให้ให้แล้วนะครับพวกเราก็ได้บุญแล้วหลวงตาให้ก็ทานต่อ ไปเจอเด็กๆคนท้องคนแก่คนชรา หลวงตาท่านก็จะ อ่า ให้นะครับ
จับน้ำครับพี่จับน้ำครับอะไรถวายจับเลยครับ จับเราจับใส่มือครับครับสาธุครับสาธุครับ ผ้าไม่ปูนะครับผ้าขึ้นเลยครับผ้าขึ้นเลย ผ้าไม่ปูครับผ้าไม่ปูผ้าไม่ปูเอาผ้าออกครับพี่ผ้าไม่ปูครับ ผ้าไม่ปูครับ
โทรศัพท์ร้อน จะลดความสว่างของหน้าจอ กำลังได้สิบนาทีเองนะครับ
ถอดหมวกครับถอดหมวกครับแม่ถอดหมวกมาเลย ถอดหมวกครับถอดหมวกครับ เดี๋ยวครับถอดหมวกครับเดี๋ยวครับด่วนด่วนด่วนจับน้ำยกขึ้นมาจับน้ำยกขึ้นมา ครับสาธุครับ อันไหนที่จะถวายยกขึ้นมานะครับ
หน้าจอมืดแล้ว
ปัจจัยไม่รับนะครับ
สาธุสาธุครับ
พี่กินน้ำด้วยครับกินน้ำด้วยครับกินน้ำด้วย นะพี่มาพี่กินน้ำหน่อยกินน้ำหน่อย น้ำครับจับน้ำจับน้ำครับ
ยกเลยพี่ยกยกยกถวายครับยกถวาย
ยกขึ้นมายกขึ้นมายกขึ้นมาครับสาธุครับ
อ่ายกขึ้นแล้วครับ สาธุสาธุครับ คนท้องหนึ่งครับหลวงตา
ท้องท้องไหม
อันนี้ให้คนท้องเลย
ท้องครับท้องหนึ่งครับท้องหนึ่ง
อันนี้เอาให้คนท้องเลยครับ อ่ะ
ทั้งหมดเลยทำมาทั้งหมดเลย
ให้หมดเลยนะครับอ่ะสาธุสาธุครับผม
อนาคต
คนท้อง <laughs> อนุโมทนาบุญครับหลวงตาบอกนะครับสาธุครับผม
ท้องไหมท้องไหม ไม่ท้องครับอนาคตครับ
<laughs>
ครับจับน้ำยกขึ้นมาครับพี่ จับน้ำครับสาธุครับ
สาธุครับ โคกศรีสุพรรณ
จับยกขึ้นมาครับ
เหลือเก้ากิโลนะครับ
จับยกครับจับยกครับอะไรยกได้ยกครับยกไม่ได้เตะไว้ครับคุณยายจับน้ำนิดนึงคุณยายแตะน้ำครับแตะน้ำครับคุณยายแตะน้ำแตะน้ำไว้ครับ
โคกศรีสุพรรณ โคกศรีสุพรรณเหลือเก้ากิโลนะครับ นั่งรอเลยนะครับ โคกศรีสุพรรณเก้ากิโลนาแกสามสิบสองกิโลนะครับ อำเภอนาแกวันนี้ไม่ถึงนะครับ
ถ่ายรูปได้บ่
ได้ครับได้พี่ได้
ถ่ายมุมไหนบ่ครับ
ผมผมสองอันเลยพี่ไปแคปเอาได้บ่ไปแคปเอาในเพจเด้อตั้ม ดั้มซิ่ง
น้องเถิบไปครับน้อง
เดี๋ยวผมติดท้ายให้ มันสองเครื่องละ นะครับ
จับน้ำครับจับน้ำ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 สาธุ
ยก สาธุสาธุครับ <laughs> ขณะนี้หน้าจอมืดนะครับก็ ให้พี่น้องรับชมไปเรื่อยๆเด้อ นะครับ
จับน้ำขึ้นมาครับจับของขึ้นมาครับประเคนครับประเคน
ยก
แคนตาลูกแคนตาลูกด้วยครับแคนตาลูกด้วย
แคนตาลูกด้วยครับ <laughs>
ครับสาธุครับ
สาธุสาธุครับผม <coughs> คุณตาคุณยายหลายคนท่านก็ดีใจทำอะไรไม่ถูกก็มีนะครับ นะครับมีน้ำกับแคนตาลูกยกแต่น้ำแคนตาลูกไม่ยก <laughs> นะครับ ดีใจครับดีใจครับ สาธุอนุโมทนาบุญกับพี่น้องญาติธรรมทุกท่านนะครับ ยกน้ำพี่ยกน้ำอย่าเพิ่งวางเด้อเออยกไว้ก่อนยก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 น้ำขึ้นถวาย <laughs> อ่าสาธุครับผม สาธุครับ
เหลืออีกหนึ่งกิโล
โรงงานนี่อย่างไปคือหัวขาวเว้ย
อีกหนึ่งกิโลหนึ่งที่พักครับ อ่าที่เลยอีกอีกสองแล้ว ครับอีกกิโลหนึ่งครับ เออ
<laughs>
ตอนนี้นะพี่ แล้วเมื่อกี้สองกิโล ตอนนี้เหลือกิโลหนึ่ง ได้ไหมครับ ได้เนาะ ครับสาธุ
สหกรณ์ เลี้ยง ปศุสัตว์นะครับ โพนยางคำ โรงงานอาหารสัตว์ครับโรงอาหารสัตว์สำเร็จรูปนะครับ นะครับโรงงาน อาหารสัตว์สำเร็จรูปของบ้าน โพนยางคำนะครับ โพนยางคำ เมื่อกี้มีพี่ๆท่านหนึ่งออกมา กราบไหว้หลวงตา หัวขาว หัวขาวออกมาเลยแสดงว่าฝุ่นของ หัวอาหาร หัวอาหารนะครับ ไปดูที่พักก่อน อาจจะเลื่อนมาเป็นช่วงนี้นะครับ
ได้ครับหลวงปู่ครับได้ครับนี่เจ้าของบ้านครับอนุญาตอยู่ครับ
เลี้ยวเลยพี่เลี้ยวเลยเลี้ยวเลี้ยวเลี้ยวปุ๊บไปหันเลย อ่าเลี้ยวเลยเลี้ยวเลยครับ อ่านั่งนั่งไปนี่ครับนั่งไปนี่เด้อนั่งไปนี่ครับนั่งไปนี่ยาวไปนี่เลย อ่ะ นั่งลงครับนั่งลงครับ อ่ะมองนี้ก็ได้พี่มองนี้ก็ได้หลวงตาสิเลี้ยว ยกขึ้นครับยกขึ้น อ่าสาธุสาธุครับ ไอพี่ก้มเข้าไปอีกเอออ่ะ นั่งลงเลยครับ
ตาครับทางนี้ครับหลวงตาครับ หลวงตาครับทางนี้ครับ ไปลมไม้ครับไปทางนี้ครับหลวงตาครับทางนี้ครับ
นิมนต์ครับหลวงตา
ไปลมไม้ดีกว่าครับหลวงตาครับ
นิมนต์ร่มไม้ครับหลวงตามันสิห่มกว่าเนาะ ตรงนี้มันบ่ห่ม ครับ พี่มานั่งนี่ก็ได้ มานั่งนี่ก็ได้
นั่งนี่ก็ได้ครับ
อ่าให้หลวงตาเคาะแล้วหลวงตาก็สิเข้าไปนั่งพักเออนั่งนะครับ สาธุสาธุครับ สาธุสาธุครับ พวงมาลัยพี่เอาไปไหว้พระเลยเด้อ
อ๋อค่ะ
ครับผมเก็บไว้เลยครับ อ่ะ
ติงโทรบอกต้องหน่อยตรงนั้น
กลางสแลมก่อน นะครับ อย่าเพิ่งถ่ายภาพนะพี่เด้อ ครับ หลวงตาท่านจะ ของไอเปลี่ยนจีวรนะครับไอ พี่พี่อย่าเพิ่งถ่ายภาพพี่อย่าเพิ่งถ่าย ท่านท่านท่านไม่ให้ถ่ายได้ช่วงนี้ครับ เออภาพออกมามันจะดูดูไม่ไม่ไม่สุภาพพี่ อย่าเพิ่งถ่ายอย่าเพิ่งถ่าย พี่น้องบอกยากนะครับ <laughs> นะครับก็ ครับช่วงที่ท่านพักอย่าเพิ่งถ่ายภาพนะครับเด้อเดี๋ยวให้ท่านออกค่อยถ่ายนะครับ เพราะว่าช่วงที่ท่านครองจีวรนะครับภาพออกมาท่านบอกว่ามันจะดูไม่งามนะครับ
สาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะ
อ่า ขณะนี้หลวงตาท่านได้พักแล้วนะครับ ผมก็จะขออนุญาต
ตรงนั้นยกเลิกก่อนหลวงตาเข้าตรงนี้นะ
อ่า ผมจะขออนุญาตปิดไลฟ์ลงก่อนนะครับเนาะเพราะว่าเครื่องร้อนมากเลยนะครับ ขอบคุณพี่น้องญาติธรรมทุกท่านนะครับที่ท่านเข้ามาติดตามรับชมอยู่ในขณะนี้นะครับ ไลฟ์มาได้ยี่สิบเอ็ดนาทีนะครับ ขณะยี่สิบเอ็ดนาทีนี่ก็ฝืนแล้วนะครับ เพราะว่าบรรยากาศมันร้อนมาก ตอนแรกว่าอีกหนึ่งกิโลจากถึงที่พักเท้าหลวงตาเนาะมัน มันมันไกลเกินนะครับท่านก็เลย เลือกตรงนี้เลยนะครับพอดีเป็น บ้านกำลังสร้างใหม่ที่สร้างยังไม่เสร็จนะครับเนี่ย ก็มาขออนุญาตเจ้าของบ้านแล้วก็ท่านก็ได้เข้ามาพักนะครับ พักอยู่ข้างหลังบ้านเป็นต้นไม้นะครับ ต้นยูคาลิปตัสร่มนะครับ
นี่เรียกแยกโนนหอม
ตรงนี้มองนี่เขาเอิ้นอย่างพี่
แยกโนนหอม
แยก
บ้านโนนหอม
อยู่ตอนนี้ยังเอิ้นบ้านโนนหอมอยู่บ่
บ้านโนนหอมแยกบ้านโนนหอมอันเพิ่งแยกอ่าพ้นยังค่ำอยู่ตรงนี้ค่ะ
ครับ
ซ้ายมือจะเป็นเอ่อโนนหอมแล้วเข้าอำเภอเต่างอย
โนนหอม อ๋อครับผม
ตัวนี้ตรงไปกับโคกศรีสุพรรณของ
ครับ
หลวงหลวงหลวงปู่แบน
จะเข้าโคกศรีสุพรรณตอนนี้เหลือเก้ากิโล จากจุดนี้ไปนะครับ ขออนุญาตพี่น้องญาติธรรมทุกท่านนะครับลงไลฟ์ก่อนเด้อให้หลวงตาท่าน ธุดงค์ออกผมก็จะเปิดไลฟ์ขึ้นมาใหม่นะครับก็รอติดตามรับชมกันต่อนะครับสำหรับไลฟ์สดนี้สวัสดีทุกคนทุกท่านนะครับ
พี่คือบ่มีไหลสดเจ้า
อะไรก็พี่
พี่คือบ่มีไหลสดเจ้า
ตั้มน้ำซิ่งเดี๋ยวพี่พี่บ่ได้ติดตามมั้งบ่ได้ติดตามบ่ขึ้นเด้
แม่นบ่
แม่นกดติดตามไว้ครับ
เพจเขียนว่าจังไดสั่น
เพจกับตั้มดั้มซิ่ง YouTube YouTube กับตั้มดั้มซิ่ง
พูดบาทเท่าสิได้ ตำน้ำซิ่ง
แม่นพี่ก็กด
เซิร์ชเข้าไปว่าตั้มน้ำซิ่ง
แม่นพี่กดเข้าไปเลย
โพด
แม่นแม่นพี่แม่